สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิไลวรรณธรรมเพชร ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษาสาม จังหวัดสงขลา สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ที่ในครั้งนี้ก็เพื่อให้เด็กๆรู้จักอุปกรณ์และสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ในการชำระร่างกายได้อย่างเหมาะสมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครู จะให้นักเรียนรู้จักอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผม อวัยวะบนใบหน้า เล็บมือ เล็บเท้านะคะ แล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้บัตรภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันดับแรกนะคะ เป็นสบู่เหลวอาบน้ำนะคะ สบู่เหลวอาบน้ำใช้ในการชำระร่างกายนะคะ เด็กๆ เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ สบู่เหลวอาบน้ำ ต่อไปนะคะ ยาสีฟัน เด็กๆลองออกเสียงตามครูนะคะ ยาสีฟัน ต่อไปนะคะ กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บ ต่อไปนะคะ หวี เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ หวี ต่อไปค่ะ แชมพูสระผม เอาออกเสียงตามครูนะคะ แชมพูสระผม เด็กๆรู้จักบัตรภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้รู้จักอุปกรณ์ของจริงนะคะ ที่ใช้ในการทำความสะอาดร่างกายนะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆคงจะรู้จักใช่ไหมคะ อะไรคะเด็กๆ หวี อ่า เด็กๆออกเสียงตามครูค่ะ หวี อ่า อ่า ต่อไปนะคะ กรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดเล็บนะคะ เด็กๆคงจะคุ้นเคยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป สบู่ อ่า สบู่นะคะ เด็กๆ อ่า ต่อไปนะคะ ยาสีฟัน ยาสีฟัน อ่าต่อไปนะคะเป็นแชมพูสระผม แชมพูสระผม อ่าอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นสบู่เหลวอาบน้ำ ถ้าเด็กๆไม่มีสบู่เด็กๆก็อาจจะใช้สบู่เหลวแทนก็ได้นะคะสบู่เหลวอาบน้ำ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะมาแนะนำนะคะ อ่าให้ดูให้เด็กๆเนี่ยจับคู่ภาพ อ่าสื่อวัสดุของจริงแล้วก็จับคู่ภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาทีละชิ้นนะคะ ให้เด็กๆดูซิว่าตรงกับปัดภาพไหน อ่าใน ในกระดานนะคะเดี๋ยวคุณครูให้เด็กๆชี้นะคะ อ่าคุณครูถืออะไรคะเด็กๆหวี หวีใช้ทำอะไรคะเด็กๆอ่าเด็กๆลองหาภาพในกระดานดูนะคะหวีใช้ทำอะไรคะ อ่าเด็กๆคงจะทราบแล้วใช่ไหมคะ อ่าหวี ใช้ในการจัดแต่งทรงผมใช่ไหมคะให้มีความสวยงาม อ่าหวีนะคะ อ่าต่อไป อย่างที่สองนะคะเป็นกรรไกรตัดเล็บอ่ากรรไกรตัดเล็บเราควรจะตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอใช่ไหมคะทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้าแต่ว่าเด็กๆเนี่ยควรจะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นภาพไหนคะ อ่าการตัดเล็บอ่าเป็นภาพนี้ใช่ไหมคะการตัดเล็บมือแล้วก็เล็บเท้า ให้สั้นอยู่เสมอนะคะ อ่าต่อไป เป็นอย่างที่สามนะคะเป็นอะไรคะเด็กๆสบู่สบู่ใช่ไหมคะสบู่ใช้ทำอะไรคะชำระร่างกายนะคะให้สะอาดอ่าแล้วเรามาดูว่าเป็นภาพไหนนะคะ อ่าสบู่ใช้ในการชำระร่างกายอ่าเป็นภาพนี้ใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆคงจะทราบใช่ไหมคะอ่าสบู่นะคะใช้ชำระร่างกาย อ่าต่อไปนะคะ เป็นอะไรคะเด็กๆยาสีฟันใช่ไหมคะ เด็กๆใช้เป็นประจำใช่ไหมคะยาสีฟันเราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งใช่ไหมคะก่อนนอนแล้วก็ ตอนเช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นภาพไหนเป็นภาพแปรงฟันภาพไหนคะเด็กๆลองสังเกตดู อ่าเจอแล้วใช่ไหมคะอ่าภาพนี้ค่ะเป็นภาพการแปรงฟันนะคะแปรงฟันให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ ป้องกันฟันผุ อ่าต่อไปนะคะเป็น อะไรคะเด็กๆแชมพูสระผมเด็กๆควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ อ่าแชมพูสระผมเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นภาพไหนเป็นการสระผมเอาเด็กๆลองหาดูนะคะ อ่าการสระผมหาเจอแล้วใช่ไหมคะอ่าภาพนี้นะคะเป็นการสระผมนะคะเด็กๆควรสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ อ่าต่อไป อ่าวันนี้เป็นอะไรคะ สบู่เหลวอาบน้ำนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีสบู่เด็กๆก็อาจจะใช้สบู่เหลวแทนกันได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ในการชำระร่างกายเหมือนกันนะคะ ใช้แทนสบู่ได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปนะคะ ว่าเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปบ้างนะคะ สำหรับประโยชน์ในการเรียนครั้งนี้เด็กๆก็ควรจะนำไปใช้ที่บ้านนะคะ ขณะอยู่กับผู้ปกครอง แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านก็ควรจะดูแลบุตรหลานในการใช้เลือกใช้อุปกรณ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ การนำเสนอเรื่องอุปกรณ์ การชำระร่างกายเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ